คอนเซปต์ของเราก็คืออยากให้ทุกคนกินอาหารเพื่อเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารค่ะ เราก็เลยเริ่มที่จะทำแบรนด์เซซามิกในการที่จะเป็นตัวอาหารเข้าไปเสริมอาหารปกติที่ต้องกินอยู่แล้ว จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากตอนที่ช่วงหนึ่งบีเคยสูญเสียญาติที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็เราก็เกิด vision ขึ้นมาว่า เราอยากให้ โรคมะเร็งเป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดาเมื่อทุกคนได้ยิน ก็เลยได้เริ่มมีไปพบงานวิจัยนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของสารเซซามินจากงานะคะ จากข้าวต่างๆ เราก็เริ่มเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะทำธุรกิจ แล้วก็อยากให้ผู้คนเนี่ยกลับมามีรอยยิ้มแล้วก็ความสุขอีกครั้ง แล้วก็มีโอกาสได้ พบกับนักวิจัยระดับประเทศท่านหนึ่ง อาจารย์ได้นำวัตถุดิบจากกลุ่มเกษตรกรมาจำนวนมาก แล้วก็อยากจะมาต่อยอด ซึ่งเป็นกลุ่มของงา งาขาวงาดำนะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่
เราค้นพบว่าสารสกัดเซซามินในงาเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพในแง่ของการต้านการอักเสบ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งบางชนิด เรื่องของกระดูกพรุน นะครับ เรื่องของข้อกระดูกเสื่อม รำข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสารสกัดที่สำคัญคือสารจำพวกแอนโทไซยานิน ไฟเบอร์ มีวิตามิน ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราได้พัฒนาขึ้นมา เราเรียกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าเซซามิก สารสำคัญในเซซามิกก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีรำข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีเซซามิน เมื่อมาประกอบรวมกันเราก็จะได้เป็นสูตรอาหาร
เราได้ตัวงาขาวงาดำนะคะ จากที่แม่ฮ่องสอน แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมาจากที่จังหวัดนครสวรรค์จากกลุ่มเกษตรกรที่ส่งเข้ามาจากนั้นเนี่ยนำวัตถุดิบเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการของห้องแลบนะคะ สกัดเป็นสารสกัดออกมาก็คือตัวงาเนี่ยเราก็จะได้สารเซซามีนนะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือจะได้มาเป็นแป้งข้าว จากนั้นเนี่ยก็จะส่งเข้าสู่โรงงานการผลิตที่ได้รับมาตรฐานสูงนะคะ เพราะตอนนี้ต่างประเทศ กำลังสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะสินค้าไทยที่มีรางวัลที่มีงานวิจัยรองรับ หลังจากที่เราได้รับรางวัล Rice Plus Award นะคะเราก็ได้รับการส่งเสริมจากสถาบัน ส่งเสริมสินค้าเกษตรนวัตกรรมนะคะหรือ อา พี นะคะได้มีโอกาสได้ไปทำธุรกิจแมทชิ่งนะคะหรือว่าการที่ได้ไปแสดงสินค้าในงานต่างๆล่าสุดเร็วๆนี้นะคะเราก็ได้รับเชิญนะคะได้ได้มีส่วนร่วมกับงาน Exhibition ของที่สิงคโปร์และฮ่องกงนะคะซึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมกับการที่เราจะมีโอกาสได้นำสินค้าไทยออกสู่ตลาดต่างประเทศ
งานวิจัยในประเทศไทยเป็นงานวิจัยที่ทันสมัยที่ได้มาตรฐานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรามีคนที่ได้มาตรฐานเรามีวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานเรามีการสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐและเอกชนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าเราสามารถที่จะสู้กับต่างประเทศได้ ผมคิดว่าถ้าเราสามารถเพิ่มมูลค่าจากต้นน้ำยกตัวอย่างเช่นข้าวไรซ์เบอรี่ซึ่งแต่ก่อนตันละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทปัจจุบันเรารับซื้อนะครับตันละ สองหมื่นห้าพัน บาทมูลค่าที่เกิดขึ้นจากเกษตรกรจากห้องแลบ จากโรงงานก็จะมีรายได้ทุกภาคส่วน มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ
นวัตกรรมสามารถช่วย ยกระดับสินค้าเกษตรไทยได้มากนะคะเพราะว่า ตัวข้าวเองเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้ในปริมาณที่น้อยแต่มีมูลค่าสูงด้วยนวัตกรรมที่เราสามารถที่จะมาย่อยให้เป็นโมเลกุลเล็กๆมาทำให้เป็นสารสกัดที่มีคุณภาพสูงจึงทำให้เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์หรือว่า สินค้าเกษตรได้ดีกว่าที่เคยเป็นมาเลยทีเดียวค่ะ